สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวแก้วกุดั่นนะคะสวยๆเลยนะคะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว70เซนติเมตรค่ะจำนวน4เส้น และริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว30เซนติเมตรจำนวน8เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะเริ่มจากริบบิ้นความยาว70เซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะให้เหลื่อมกันประมาณ3เซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะเอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่1ค่ะจับมาค่ะ เส้นที่2สวมมาในเส้นที่1เส้นที่3สวมมาในเส้นที่2เส้นที่4ค่ะสอดมาในรูที่1ค่ะอ้าออกค่ะรวบเส้นที่3ขึ้นมาค่ะ นี่นะคะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่1พับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่2พับเฉียงลงมา เส้นที่3พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่4ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้น8เส้นแบบนี้นะคะเอาเส้นที่1ค่ะจับขึ้นมาค่ะ เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3ค่ะ นี่นะคะเราจะได้ริบบิ้น4เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ค่ะต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนะเราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนะคะต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ทะลุรูที่3ค่ะ นี่นะคะรวบเข้ามาให้กระชับเลย เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นะคะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่1ค่ะจับขึ้นมานับ1 2 3 4นะคะพาดข้าม4เส้น นะคะ จับพาดข้าม4เส้นไปค่ะ พาดข้าม4เส้น จับพาดข้าม4เส้นค่ะเราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนะคะเอาเส้นนี้ค่ะจับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นถัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่3เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ค่ะทะลุรูที่4นี่ค่ะ ดึงค่ะ ค่อยๆดึงไล่ทีละเส้นนะคะ ดึงให้กระชับเลยนะคะ ดึงให้แน่นกระชับนะ ไม่งั้นจะเป็นรูตรงกลางนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นนะคะ 1 2 3 นี่นะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ จับริบบิ้นมานะ พับมาด้านหลังค่ะ แล้วเราก็พับกลับไปด้านนี้นะ พับกลับไปแบบนี้นะคะ สอดหน้าเส้นตัวเองนะคะ ลอด4เส้นนะคะ 1 2 3 4นะคะ ลอด4เส้นไปนี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วแบบนี้นะคะ เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดลอด3เส้นไปค่ะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นะคะ พอได้แบบนี้เราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 30 เซนติเมตรจำนวน 8 เส้นค่ะ สอดขึ้นไป นะคะ สอดไปให้สุดเลย ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ จับริบบิ้นมาค่ะ พับมาด้านหลังค่ะ พับมาด้านหลัง สอดลงไปค่ะ นะคะ ดึงมาแบบนี้ นี่นะคะ แบบนี้ แล้วก็ จับริบบิ้นค่ะ พับขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ ปล่อยลงมานะคะ บิดโค้งมาด้านนี้ พับลงมาค่ะ นี่ค่ะ บิดคว่ำแบบนี้นะคะ สอดลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ พับมาด้านนี้นะคะ นะ จับม้วนมาแบบนี้ พับลงมาด้านหลังนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้เหลือพอสอดนะคะ 2.5 ถึง 3 เซนนะคะ นี่ค่ะ เหลือแค่พอสอดไปเก็บนะคะ นี่ค่ะ พับสอดขึ้นด้านบน ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวแก้วกุดั่นนะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ